นิทานเรื่อง ผู้ไม่มีความกตัญญูไม่ควรคบ ในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในเมืองพาราณสี พระโพธิสัตว์บังเกิดเป็นนกหัวขวาน อยู่ในหิมวันตะประเทศ ครั้งนั้น ราชสีห์ตัวหนึ่ง กินเนื้อ กระดูกติดคอจนคอบวม ไม่สามารถจับเหยื่อกินได้ เกิดทุกขเวทนาเจ็บปวดอย่างมาก ลำดับนั้น นกหัวขวานกำลังหากินเหยื่ออยู่ เห็นราชสีห์ตัวนั้น จึงจับที่กิ่งไม้ แล้วถามว่า สหาย ท่านเป็นทุกข์เพราะอะไร ราชสีห์จึงบอกความนั้นแก่เจ้านก นกจึงกล่าวว่า สหาย เราจะนำกระดูกนั้นออกให้แก่ท่านเอง แต่เราไม่อาจเข้าไปอยู่ในปากของท่านได้ เพราะกลัวว่าท่านจะกินเรา ราชสีห์กล่าวว่า ท่านอย่ากลัวเลยสหาย เราจะไม่กินท่าน ท่านจงให้ชีวิตแก่เราเถิด นกนั้นก็ตอบรับ ด้วยความยินดีที่จะช่วยเหลือ แล้วให้ราชสีห์ตัวนั้นนอนตะแคง แล้วคิดว่าใครจะรู้ว่าอะไรจะมีแก่เรา จึงวางท่อนไม้ค้ำริมฝีปากทั้งข้างล่างและข้างบนของราชสีห์นั้น โดยที่มันไม่สามารถหุบปากลงได้ แล้วเข้าไปในปาก เอาจะงอยปากเคาะปลายกระดูก กระดูกก็เคลื่อนตกไป จากนั้นครั้นทำให้กระดูกหลุดไปแล้ว เมื่อจะออกจากปากราชสีห์จึงเอาจะงอยปากเคาะท่อนไม้ให้ตกลงไป แล้วบินไปจับที่ปลายกิ่งไม้ ราชสีห์หายโรคแล้ว วันหนึ่ง ได้จับกินกระบือตัวใหญ่อยู่ นกก็คิดว่าเราจะทดลองราชสีห์นั้นดู จึงจับที่กิ่งไม้ อยู่ข้างบนของราชสีห์นั้น เมื่อจะเจรจากับราชสีห์จึงกล่าวว่า ข้าแต่พญาเนื้อ ขอความนอบน้อมจงมีแก่ท่าน ข้าพเจ้าได้ทำกิจอย่างหนึ่งแก่ท่าน ตามกำลังของข้าพเจ้าที่มีอยู่ ข้าพเจ้าจะได้อะไรตอบแทนบ้าง ราชสีห์ฟังดังนั้น จึงกล่าวว่า ที่ท่านเข้าไปอยู่ในระหว่างฟันของข้าพเจ้า ผู้มีโลหิตเป็นภักษาหาร ผู้กระทำกรรมหยาบเป็นนิจ ท่านยังรอดชีวิตอยู่ได้นั้น ก็เป็นคุณมากอยู่แล้ว นกได้ฟังดังนั้น จึงกล่าวว่า น่าติเตียนคนที่ไม่รู้คุณที่เขาทำแล้ว ผู้ไม่ทำคุณให้แก่ใคร ผู้ไม่ตอบแทนคุณที่เขาทำไว้ ความกตัญญูย่อมไม่มีในบุคคลใด การคบบุคคลนั้นย่อมไร้ประโยชน์ บุคคลไม่ได้มิตรด้วยอุปการะคุณที่ตนประพฤติต่อหน้าในบุคคลใด บุคคลนั้นบัณฑิตไม่ริษยา ไม่ต้องด่าว่า พึงค่อยๆหลีกหนีห่างออกจากบุคคลนั้นไปเสีย ครั้นกล่าวอย่างนี้แล้ว เจ้านกหัวขวานก็บินหลีกหนีไป ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่า 1. ความกตัญญูเป็นคุณสมบัติของคนดี คนที่รู้จักบุญคุณของคนอื่น และตอบแทนเมื่อมีโอกาส จะได้รับความเมตตาและความช่วยเหลือจากผู้อื่นอยู่เสมอ 2. คนไม่รู้คุณไม่ควรคบหา หากเราทำดีกับใคร แล้วเขาไม่เห็นคุณค่า การอยู่ห่างจากเขาย่อมดีกว่าการคาดหวังให้เขาตอบแทน 3. การคบหาผู้ที่มีคุณธรรม มิตรแท้คือผู้ที่ซาบซึ้งในความดี และพร้อมช่วยเหลือกันในยามจำเป็น ในชีวิตประจำวัน เราสามารถนำเรื่องนี้ไปใช้ได้ โดยการเป็นคนรู้คุณและการตอบแทนผู้ที่ช่วยเหลือเรา หลีกเลี่ยงการคบหาคนที่เห็นแก่ตัวและไม่รู้จักบุญคุณ และสร้างมิตรภาพกับคนที่มีจิตใจดี เห็นคุณค่าของความสัมพันธ์